แดดร้อนแบบนี้แว่นที่ใช้ก็ควรที่จะต้องเป็นแว่นที่มีคุณสมบัติกรองแสงแดดรังสี UV ใช่ไหมครับ จะขอแนะนำเป็นเลนส์ตัวนี้ครับผมเลนส์ Auto ครับ แต่จะเป็นเลนส์ Auto สี Colorful ครับ ซึ่งสี Colorful จะมีสีชมพู สีม่วง สีฟ้า คุณสมบัติมันก็เหมือนกับเลนส์ Auto ทั่วไปเลยครับ ก็คือจะกรองรังสี UV กรองแสงแดด แล้วก็เคลือบแบบ HMC Hard Multi Coat ก็จะช่วยลดแสงสะท้อน แล้วก็ช่วยลดรอยขีดข่วนครับผม ก็ ข้อดีของมันก็คือสีสันสดใส โดดเด่นแปลกตา แล้วก็กันแดดกันรังสี UV ได้ แล้วก็สามารถตัดได้ทั้งสายตาปกติ แล้วก็มีค่าสายตาด้วยครับ แต่ข้อเสียของมันเนี่ยเนื่องจากโทนสีของมันจะเป็นโทนสีสว่าง ดังนั้นลูกค้ากลุ่มแพ้แสงจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่ครับผมจะยังมีความแสบตาอยู่ เลนส์ตัวนี้เหมาะกับเพื่อนๆไหมผมขอสรุปให้สั้นๆครับผมถ้าเน้นกันแดดทั่วไปสีสันสดใส แฟชั่นพวกนี้จะแนะนำเป็น Auto Colorful แบบนี้เลยครับผม สีชมพู สีม่วง สีฟ้า แต่ถ้าเน้นกันแดดจริงจัง แพ้แสงทำงานกลางแดดนานๆ แนะนำเป็นเลนส์ Auto Blue Box Auto โทนสีเข้มสบายตาอย่างโทนสีดำ สีชา สีเขียว G15 ครับผม แต่ถ้าเน้นใส่กันแดดจริงจัง แล้วก็แพ้แสงหนักมากจนเลนส์ทั่วไปเนี่ยเอาไม่อยู่ หรือเพิ่งผ่าตัดมาทำเลสิกมาพวกนี้จะแนะนำเป็นเลนส์ที่ เปลี่ยนสีเข้มแบบจัดๆเลยอย่างเช่นเลนส์ Dark Booster Blue ครับผมซึ่งจะมีสีเทาเข้มแล้วก็สีชานะครับ เป็นไงบ้างครับรีวิวเลนส์หลากหลายชนิดมากงงไหมฮะสรุปนี่ขายเลนส์อะไรบ้างเนี่ยมันเยอะเกินเนี่ยแหละครับในวงการแว่นตามันมีเลนส์หลากหลายชนิดให้เล่นกันมากเพราะว่าสามารถผลิตตามความต้องการของเราได้จะใส่คุณสมบัติใส่โค้ดสีอะไรพวกนี้ได้หมดเลย SELF ก็เลยอยากจะนำเสนอเลนส์ที่มีความหลากหลายตามการใช้งานและไลฟ์สไตล์ของแต่ละท่าน ใครงงหรืออยากรู้ว่ามีเลนส์ชนิดไหนบ้างสามารถคลิกที่เว็บไซต์ของเราเพื่อไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปครับผม ส่วนท่านไหนที่สนใจอยากตัดเลนส์ซื้อแว่นก็ทักมาที่ inbox เพจ Facebook ของเราหรือว่า LINE เข้ามาได้เลยหรือสั่งซื้อสั่งตัดเลนส์ผ่านเว็บไซต์ก็ได้อีกเช่นกันครับ